ภูมิภาคยามเช้านะพาคุณผู้ชมขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนเลยค่ะพาไปดูประเพณีสืบทอดกันมายาวนานนะคะกับการนมัสการส่งน้ำพระธาตุดอยตุงค่ะนายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะคะรวมถึงประชาชนชาวไทยประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาแล้วก็สปป.ลาวร่วมกันส่งน้ำพระธาตุดอยตุงเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตแล้วก็สืบทอดจนมาถึงปัจจุบันนะคะสำหรับพระธาตุดอยตุงมีตำนานความเป็นมาที่ยาวนานและถือว่าเป็นพระธาตุไม่กี่แห่งที่มีลักษณะพระธาตุคู่ซึ่งถือว่าหายากที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนทั้งไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระธาตุค่ะทำให้เกิดประเพณีการเดินขึ้นดอยตุงเพื่อนมัสการพระธาตุดอยตุงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งปีนี้นะคะจังหวัดจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว กิจกรรมก็จะมีขบวนอัญเชิญน้ำสงพระราชทาน ขบวนแห่เครื่องสักการะขบวนตุงโดยส่วนราชการท้องถิ่นต่างๆแล้วก็มวลชนจาก 18 อำเภอนะกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะมาร่วมขบวนถือตุงที่มีความยาวถึง 32 เมตรซึ่งถือว่าขบวนนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ทีเดียวค่ะ
ลงใต้ไปที่จังหวัดปัตตานีกันนะคะ ไปดูการปรับภูมิทัศน์ภายในวัดตานีนรสโมสรนะคะ พระอารามหลวง ซึ่งตอนนี้นายกำพลตันสัจจาเจ้าของสวนนงนุชก็นำอุปกรณ์เครื่องจักรขนาดเล็ก พร้อมแรงงานคนกว่า 100 คนเข้าปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ มีการนำต้นแก้วชาฮกเกี้ยนหรือว่าชาดัดไม้ประยง ซึ่งเป็นพันไม้พุ่มและไม้ดอกเข้าไปประดับตกแต่งนะคะสำหรับการปรับภูมิทัศน์ในครั้งนี้เป็นโครงการที่กองทัพบกจัดขึ้น โดยนำทีมงานของสวนนงนุชพัทยาไปดำเนินโครงการนะคะทำให้เกิดความสวยงามในพื้นที่ แล้วก็เสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างคนในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศาสนาพุทธมุสลิม และประชาชนเชื้อสายจีน สร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีค่ะนางอังคณาพุทธิวินยูนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจัดกิจกรรมกาชาดสัญจรเยี่ยมโรงเรียนน้องที่ห่างไกลที่โรงเรียนบ้านโป่งเก้งอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับเด็กๆในพื้นที่ธุรกันดารพร้อมมอบรถจักรยานให้กับนักเรียนใช้เดินทางไปโรงเรียนนะคะแล้วก็มอบทุนการศึกษาด้วยแล้วก็มีการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองค่ะให้กับเด็กๆได้มีโอกาสรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเด็กนักเรียนโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีได้ออกช่วยเหลือดูแลทั้งเด็กผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสมาอย่างต่อเนื่อง
ไปปิดท้ายกันที่บรรยากาศสวยๆ งามๆ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กับดอกกัลปพฤกษ์ไม้มงคลประจำจังหวัดบุรีรัมย์กว่า 200 ต้น ริมคลองและลมโบราณบานสะพรั่งรับหน้าร้อนทั้งสีขาวและสีชมพูนี่ สวยงามสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นนะคะ บอกเหมือนซากุระเมืองไทยเลยอุยแต่สวยจริงนะคะ
ค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ก็เตรียมขยายปลูกเพิ่มไปทั่วเมืองพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปรับชมความสวยงามได้จนถึงเดือนเมษายนค่ะ นอกจากจะมีดอกกระปพฤกษ์บานสะพรั่งให้ชมแล้วนะคะ ยังมีดอกจำปาที่กำลังเบ่งบานสวยงามริมคลองและลมโบราณด้วยเช่นกัน ในช่วงนี้ก็จะมีประชาชนออกมาเดินวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็นั่งพักผ่อนอย่างต่อเนื่อง ใครที่สนใจอยากจะไปพักผ่อน ชมดอกไม้สวยๆงามๆก็เดินทางกันไปได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะ
ดูบรรยากาศนะเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้วิ่งออกกำลังกายได้อยู่ริมน้ำดูบรรยากาศได้ไปช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าๆเนี่ยโอเค
ใช่ อากาศดีเนาะถ้าตอนเที่ยงก็คง
ใช่ แต่ตอนเที่ยงไปถ่ายรูปสวยนะเพราะว่าดอกไม้สีสวยแล้วก็แสงแดดกำลังดีด้วยนะคะแต่ว่า
จิบน้ำบ่อยๆ นิดนึงนะ จะได้ไม่เป็นฮีทสโตรก
<laughs> ค่ะแต่